สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้ออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆนะ บอกเลยค่ะว่าวันนี้นะ เป็นวันที่ดีมากๆ เป็นวันที่อากาศร้อนอีกหนึ่งวันในประเทศออสเตรเลียในบ้านของพี่วีนะ แต่ มันเป็นความร้อนที่อบอ้าว และเชื่อว่าฝนน่ะกำลังจะตกมา คุณจะต้องสร้างอารมณ์ความรู้สึกของเราให้ไม่ไม่ร้อนเหมือนอากาศ ถ้าคุณคุณควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตนเองได้ และบอกกับตัวเองว่า อากาศมันก็เป็นแค่เพียงอากาศเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือหัวใจและความรู้สึกของเรา ตีบวกให้ได้ค่ะ เมื่อเราตีบวกได้ เราจะอยู่ได้ในโลกนี้ เพราะสิ่งภายนอก ไม่ว่าอากาศหรืออารมณ์ของมนุษย์หรือสิ่งภายนอก ที่เราไม่สามารถควบคุมได้แม้แต่เรื่องการเมือง แม้แต่เรื่องการ เกิดแก่เจ็บตาย เราไม่สามารถควบคุมมันได้ ทุกคนรู้ทุกคนทราบค่ะ และสิ่งที่เราควรจะควบคุมมันก็คือหัวใจและความคิดของเรา เราจะทำให้หัวใจและความคิดของเราอยู่ในแดนบวกได้ เราจะต้องรู้จักว่าเนี่ยมันเป็นกฎธรรมชาติ เนี่ยมันเป็นสิ่งธรรมชาติ เราต้องเข้าใจธรรมชาติให้ได้ และเราต้องเข้าใจมนุษย์ให้ได้ คนเราตั้งแต่เกิดมาแล้วค่ะ เราโดน ควบคุมมาจาก เมื่อวานนี้พี่วีได้คุยกับแม่ แม่บอกว่าก่อนที่คนเราจะเข้ามาเกิดเนี่ยเขาให้ดื่ม เขาให้ดื่มน้ำ น้ำพิเศษอะไรก็แล้วแต่นี่คือความเชื่อของแม่นะ แม่บอกว่าเขาให้ดื่มน้ำแล้วก็ให้เราลืม อดีตแล้วค่อยมาเกิดกับเรา แต่จริงๆคุณรู้ไหมคะ เราสามารถกลับไปรื้อฟื้นการที่ว่าเราเป็นใครในอดีต ในชาติปางก่อนได้ โดยที่เราไม่ใช่เอามารื้อฟื้นแต่ เป็นเป็นโอกาสที่เราเนี่ย รู้ว่าในอดีตของเราคือใครเป็นอะไรเมื่อก่อน แล้วเราเป็นการแก้ปมตรงนั้น เป็นการแก้ปม แก้เชือก หรือแก้ความรู้สึกเดิมๆ ความรู้สึก หรือชาติปางก่อนของเรา คือเราแก้เราเข้าใจแล้ว เรามาอยู่ในชาตินี้ ปัจจุบันขณะนี้ เราจงอย่าทำแบบนั้น และเราสร้างความดีเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะทำให้จิตของเราที่มันเคยเกิดมาแล้วหลายร้อยปีเนี่ย ให้มันดีขึ้นสูงขึ้น ระดับสูงขึ้น เมื่อไหร่เรายกระดับจิตใจของเราสูงขึ้น สถานการณ์เป็นแบบไหน เราก็เอาอยู่ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือเหมือนกับว่า เราขึ้นไปอยู่ที่สูง หรือเราจะมองบ้านของเราเนี่ยว่าบ้านของเราเนี่ยมันสวยขนาดไหน เราจะต้องถอยออกมาแล้วมอง อ้อมันมีจุดตรงนั้นที่ดูไม่สวย เราก็กลับไปแก้ เราก็คือกลับไปทาสี หรือไปจับตกแต่งให้มันดี ก็คือเราจะต้องถอยถอยออกมาเพื่อมองแล้วก็ไปเปลี่ยนแปลง คือไปแก้ของมันก็เหมือนกันค่ะ เราเข้าไปเจอ หรือเราเข้าไป ดูอดีต ที่เราเกิดมาว่าเราคือใครเมื่อก่อน ไม่ใช่ว่าเราจะไปตอกย้ำหรือว่าในกลุ่มของพี่วีที่เรียนเรื่องเกี่ยวกับพลังงานเนี่ย บางคนก็เข้าไปเจอ เอ่อว่าเขาเคยเป็นใครจากไหนมาก่อน เพราะทุกคนโลกนี้ค่ะ คุณเคยได้ยินที่เขาเรียกว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ใช่ไหมคะ พระเจ้าสร้างมนุษย์แค่สองคนผู้หญิงกับผู้ชาย และเราก็คือหนึ่งในคนที่พระเจ้าสร้าง นั่นก็คือทุกคนที่ล้วนแล้วแต่เกิดมาจากผู้หญิงกับผู้ชายที่พระเจ้าสร้าง นั่นก็คือหนึ่งเดียว หรือเขาเรียกว่าวันเน็ต ฉะนั้นเรา เมื่อเรารู้ว่าอดีตชาติของเราหรือคนที่เราเคยเกิดมาแล้วเป็นใครก็แล้วแต่ เราก็ควรสร้างคุณงามความดีตอนนี้เอา สิ่งที่เรามีอยู่ณปัจจุบันเนี้ยมาสร้างคุณงามความดีทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันสูงขึ้น แล้วเราจะ รู้ได้ยังไงว่าเราเคยเป็นใครในอดีต การนั่งสมาธิช่วยได้เยอะมาก เมื่อเราเข้าถึงจุดที่มันว่าง ถ้าในในการเรียนสมาธิของพี่วีเนี่ย เมื่อเราหายใจ เข้าออกพุทโธพุทโธไปสักพักหนึ่ง มันเหมือนกับว่าอารมณ์หรือความรู้สึกของเราเนี่ยมันหายไป เหมือนว่าลมหายใจของเรามันหายไป หัวของเรามันก็จะแบงค์มันจะไม่ไม่รู้สึกอะไรเลย ช่วงนั้นคือช่วงที่บางคนก็อาจจะมีอาการดาวน์โหลด หรือบางคนเมื่อเคลิ้มเคลิ้มหรือบางคนเมื่อเดินทำอะไรเพลินๆเนี่ย ก็จะมีอาการที่พระเจ้าหรือเบื้องบน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะ เขามาบอกเคยเห็นไหมคะว่าเฮ้ยกูนึกได้ไงทั้งๆที่เราเคยกว่าจะ คิดอะไรได้เนี่ยเฮ้ยฉันลืมได้ไงลืมสนิทแต่พอมัน ขึ้นมาพอความรู้สึกหรือความรู้สึกนึกคิดตัวนะมันปิ้งขึ้นมาเรานึกขึ้นมาได้อ้อสิ่งนั้นนี่นะที่เราตามหา มันจะปิ้งขึ้นมาเองอ้อนึกได้แล้วนี่แหละค่ะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้าเขาส่งมาให้เราแล้วเราก็สามารถควบคุม ให้มันอยู่ในแดนบวกตลอดเวลาและกำหนดอนาคตของเราได้โดยการสร้างอารมณ์ความรู้สึกและนึกคิดแต่สิ่งที่ดีๆเพราะมันมีเยอะแยะมากเลยในยุคนี้ในสมัยนี้โทรทัศน์ สื่อโซเชียลโทรศัพท์มือถือเพื่อนฝูงคนรอบตัวมาพูดทำให้เรา หลุดออกจากการจินตนาการหลุดหลุดออกจากการที่เราจะคิดดีคิดบวก เรา จะต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองโดยที่เราต้องมีสติและ คนมาพูดโทรทัศน์เปิดไปเจอหรือโทรศัพท์มือถือไปเจอให้เราเข้าใจว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเรามุ่งประเด็นไปที่สิ่งที่เราปรารถนาเราอยากได้อะไรเราอยากมีชีวิตแบบไหนให้ทำแบบนั้นทุกๆวันทุกๆเวลาสมมุติว่าคุณอยากมีสุขภาพดีคุณอยากมีสุขภาพดีคุณก็ดูสิว่าคนมีสุขภาพดีจินตนาการว่าร่างกายของเราตอนที่มีสุขภาพดีเป็นแบบไหนพี่วียกตัวอย่างของตัวเองที่เคย เป็นโรคที่เขาเรียกโรคทาลัสซีเมียหรือโรคโลหิตจางตอนวัยรุ่น พี่วีจริงๆแล้วโรคนี้มันเกิดมาตั้งแต่ติดตัวเรามา มันเกี่ยวกับโรคทางเลือด เลือดของเราซึ่งมันมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกมันเป็นยีนของพ่อของแม่หรือบรรพบุรุษของเรา ประมาณลูกสามคนเนี่ยจะมีหนึ่งคนแต่พี่วีเนี่ยแจ็คพอตก็คือได้ได้มาสิ่งนั้นนี่คือคุณหมอเล่าให้ฟังและเราก็มีอาการแต่เด็กๆเพราะพี่วีเนี่ยจะเป็นคนที่ตัวเล็กมาตลอดเวลาและตอนเรายังมีวัยรุ่นอยู่ประมาณยี่สิบกว่าๆเนี่ยอาการนั้นมันก็ยังไม่กำเริบขึ้นมันจะมีอาการเหนื่อยอาการเพลียแต่มันไม่ไม่กำเริบขึ้นจนมีอาการเยอะขึ้นก็คือตัวเราซีดมือเราซีดเราไม่มีแรงจนได้มารู้ว่าอยู่ในประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาตรวจเจอว่าเราเป็นโรคอะไรก็มีการดูแลรักษาคือการฉีดยาแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพี่วีได้รู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลและเขาบอกว่าเราอยากได้อะไรอยากทำอะไรให้เราคิดถึงแต่สิ่งนั้นพี่วีนึกถึงสุขภาพตัวเองดีมากๆนึกถึงสุขภาพดีและนึกพูด ว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพดีทั้งๆที่เหนื่อยเพลียต้องนอนอยู่ตรงโซฟาตอนเย็นเนี่ยจะนอนอยู่บนโซฟา แต่ สมองของเราปากของเราบอกว่าฉันมีสุขภาพดีมากฉันแข็งแรงมากฉันกระฉับกระเฉงมากแล้วก็จินตนาการตัวเองไปเดินออกกำลังกายจินตนาการตัวเองขยับเขยื้อนแข็งแรงจินตนาการตัวเองเดินตัวตรงแล้วขยับเขยื้อนนี่คือการจินตนาการและคิดแบบนั้นค่ะเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นอะไรให้เรารู้สึกตรงนั้นแล้วก็ หายใจเข้าลึกๆบริหารลมหายใจเข้าบ่อยๆเพราะเมื่อเราหายใจหายใจเนี่ยค่ะมันจะทำให้ลมหายใจเราที่อยู่ภายนอกเนี่ยมาเข้ามาแล้วมันจะซ่อมแซมพลังของเราได้ และพลังของเราก็คือลมปราณเซลล์ในทุกเซลล์ของเราเขาก็จะรักษาตัวของเขาเองเขารักษาตัวของเขาเองเพราะจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเขาเก่งมากๆร่างกายของเราพระเจ้าสร้างมาดีมากๆคุณอยากให้สุขภาพคุณเป็นยังไงจงดูแลเขาและพูดชมเชียร์เขา เมื่อคุณพูดชมเชียร์เขาจิตใต้สำนึกของเราเขาจะเป็นคนที่ สร้างให้เราเองบางคนไม่ต้องไปหาหมอเลยค่ะเขาสามารถดูแลรักษาของเขาได้โดยที่ ใช้การจินตนาการและชมเชียร์จิตใต้สำนึกของเขา เป็นการสมมุติ ให้จิตใต้สำนึกของเราว่าเขาทำเขามีสุขภาพดีแล้วนะเขาเก่งมากๆเลยชื่นชมเขาคนที่มีสุขภาพไม่ดีไม่ว่าคุณจะเจ็บคุณจะปวดตรงไหนให้คุณมุ่งจิตของคุณเนี่ยไปจุดตรงนั้นแล้วก็ไปจินตนาการว่าร่างกายของคุณเซลล์ของคุณเลือดของคุณหรือกระดูกของคุณเนี่ยให้เขาซ่อมตัวเองว่าเขากำลังซ่อมตัวเองเอาจินตนาการเหมือนเขาเป็นคุณหมอไปดูแลรักษาจินตนาการไม่มีผิดไม่มีถูกแต่สิ่งนั้นคือการรักษาแบบโบราณสมัยที่พระเจ้าส่งมาให้เรา พระเจ้าเขาส่งทุกสิ่งทุกอย่างมาให้เราเพียงแต่เราลืม เราลืมตัวตนที่แท้จริงของเราวิ่งหาแต่สิ่งภายนอกเป็นอะไรนิดเป็นอะไรหน่อยกินยาพาราสิ่งภายนอก เป็นอะไรนิดไปหน่อยไปหาคุณหมอแต่จริงๆแล้วถ้าเราพัฒนาลมหายใจของเราลมหายใจลึกๆลมหายใจออกช้าๆแล้วพลังเหล่านี้ค่ะฝึกบ่อยๆตอนเช้า ตอนเย็นเดินขาเขาเรียกว่าพลังลมปราณจาก ดินดินคือแม่พระธรณีเขาจะ สร้างพลังงานเนี่ยติดกันสิ่งพวกนี้คือพลังงานซึ่งเราเองไม่รู้หรือรู้แต่คิดว่าใกล้ตัวเกินไปแต่คุณรู้ไหมคะว่าถ้าคุณสามารถพัฒนาเอาสิ่งเหล่านี้มา ได้คนเราจะอยู่ ในโลกนี้อย่างน้อยคือเก้าสิบปีขึ้นไป เก้าสิบปีทุกคนค่ะตอนนี้พี่วีเองเกือบห้าสิบปีและอีกตั้งสี่สิบปีถ้าเราดูแลสุขภาพดีเราก็จะมีสุขภาพในวัยเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบที่แข็งแรงถ้าคนที่อายุเยอะแล้วล่ะ หกสิบ เจ็ดสิบปีคุณก็สามารถทำได้เพราะว่าแม้นคุณอายุหกสิบปีหรือเจ็ดสิบปีคุณก็เหลือตั้งยี่สิบปีที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง จงสร้าง พลังใจของตัวเองให้จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเขามีพลังงานเขาแข็งแรงเขามีพลังแข็งแรง และเขาจะซ่อมตัวของเขาเองชมเชียร์เขาบ่อยๆพูดกับเขาบ่อยๆ เราจะเป็นเหมือนคนที่เราอยู่รอบข้างคุณอยู่กับใคร คุณอยู่กับใครคุณก็จะเป็นแบบคนนั้นแต่ถ้าเกิดคุณอยู่กับคนที่เขาน่าสงสารให้เรามีจิตเมตตาอย่าไปสงสารเขาแต่ให้เราเห็นเขาแล้วก็มาชมเชียร์ตัวเองว่าฉันโชคดีจังเลยนะที่ฉันมีสุขภาพดีฉันโชคดีจังเลยนะที่ฉันมีบ้านอยู่ฉันโชคดีจังเลยนะที่ทุกมื้ออาหารฉันมีอาหารกินตลอดเวลาฉันโชคดีหาสิ่งที่ เป็นสิ่งโชคดีแม้แต่เรื่องเล็กน้อย มาพูดและมาชมเชียร์ตัวเอง อย่าไปสงสารเขาจังเลย เขาไม่มีอาหารกิน สงสารเขาจังเลย รูปร่างเอ่อเขาไม่สมบูรณ์ สงสารเขาจังเลย เขาไม่มีเงินใช้ คือการพูดแบบนี้จะทำให้พลังของเราเนี่ยดึงดูดมาโดยไม่รู้ตัว ฉะนั้นหยุดพูดเรื่องลบ เราสงสารเขา เราด่าเขา เราแช่งเขา ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยแช่งตัวเอง ฉะนั้นให้นึกถึงแต่สิ่งตัวเอง เห็นคนอื่นที่ด้อยกว่า ให้เราชมเชียร์ตัวเอง และรู้สึกเมตตาเขา อย่าไปสงสาร เมตตาเขาชมเชียร์ตัวเอง และก็ขอบคุณเขาที่ทำให้เราเนี่ยได้มองเห็นคุณค่าของตัวเอง คุณค่าของตัวเองมีค่ามากๆ พ่อแม่เราให้มา คุณค่าของเราเอง เมื่อเราดูแลเขาดี จิตใต้สำนึกของเราเขาจะตอบแทนเราและเราได้ไปตอบแทนพ่อแม่ของเราแน่นอน พี่วีได้เรียนมาอย่างนี้ค่ะ และได้ฝึกมาและเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าจิตใต้สำนึกของพี่วี เขาก็จะตอบแทนพี่วี ให้พี่วีเนี่ยไปตอบแทนพ่อแม่ มันเป็นเรื่องกฎแห่งกรรม มันเป็นเรื่องกฎธรรมชาติ มันเป็นเรื่องกฎจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือกฎเดียวกัน เราเริ่มต้นที่ตัวเราทั้งหมด ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะคือใครอายุเท่าไหร่ คุณก็สามารถมาชมเชียร์ตัวเองได้ มีความสุขกับตัวเองให้ได้ แล้วคุณจะสามารถมีความสุขกับทุกที่ ให้มองคนอื่น เหมือนกับว่าเราเนี่ยกำลังมองรูปของเรา เรากำลังมองตัวเขา เพราะอะไร อย่าลืมค่ะ เราเกิดมาแบบเดียวกันที่เดียวกันคือจากผู้หญิงและผู้ชาย ที่พระเจ้าสร้างมา คือหนึ่งเดียว เขาก็คือตัวเรานี่แหละ ในเมนชั่นอื่นๆ ในในในรูปแบบอื่น แต่อย่าไปสงสารให้เรากลับมามองตัวเองแล้วก็ขอบคุณตัวเรา ฝึกค่ะ เมื่อก่อนเราไม่รู้ หรือรู้แล้วแต่เราวางเฉย เพราะช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บและสิ่งภายนอกเนี่ยมันกำลังดึงเราลงไป จะใกล้ปีใหม่แล้วทำให้ตัวเองมีสุขภาพดี จะใกล้จบปีใหม่แล้ว เปลี่ยนตัวเองในรูปแบบของเราเอง โดยการเปลี่ยนที่ความคิดของเรา เพราะสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราพูด สิ่งที่เรารู้สึก มันคือสิ่งตัวตัวเรา มันเป็นตัวเราเองจริงๆ ฝึก พี่วีเชื่อค่ะว่าทุกคนฝึกได้ พี่วีเชื่อค่ะว่าทุกคนรู้ แต่พี่คนไม่เคยรู้ว่ามันจะเป็นอนาคตของเรา มันจะเป็นตัวตนของเรา บางคนสามารถดึงดูดได้และซ่อมแซมตัวเองหรือ เปลี่ยนตัวเองได้ภายในหนึ่งวัน หนึ่งเดือน หนึ่งปี มันก็คุ้ม เพราะเราจะมีชีวิตกันอยู่ ถึง เก้าสิบ ปี ดูแลตัวเองรักตัวเองภายในใกล้ๆปีใหม่นี้ ได้เจอกันแน่นอนกับรูปร่างใหม่และมีสุขภาพใหม่ ร่างกายมันจะเป็นอย่างไร ให้เรานึกถึงแต่เรื่องดีๆ ให้มัน เพราะจิตใต้สำนึกของเราเขา จะรับแต่เรื่องดีๆ แต่เขาจะดึงสิ่งดีๆมาให้เรา แต่ถ้าเกิดเรา นึกถึงเรื่องลบๆ เรื่องไม่ดี เขาก็จะดึงดูดแต่สิ่งไม่ดีนั่นแหละมาให้เรา แล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ